กลับมา The People Show ช่วงนี้ครับยายไหมจะพาพวกเราทุกคนนะฮะไปดูงานนี้ครับ World Class Award นะครับเป็นงานมอบรางวัลส่งท้ายปีให้กับเจ้าของแบรนด์นักธุรกิจหลากหลายประเภท หลากหลายรางวัลเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
ขอบคุณพี่เป้แล้วก็พี่โอมากๆนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมรายการ The People Show ทุกคนด้วยค่ะ ที่นี่ก็คือหอประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ใหม่พาคุณผู้ชมมาร่วมแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับรางวัล World Class Award 2024 ซึ่งเขาจัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ แน่นอนค่ะว่าใหม่ไม่พลาดที่จะสัมภาษณ์เจ้าของแบรนด์พรีเซนเตอร์ที่เขารับรางวัลมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ แค่แขกคนแรกของไหมบอกเลยนะคะ ว่าผิวพรรณฝ้ากระจุดด่างดำอันนี้คือไม่มีให้เห็นกี่ปีกี่ปีที่รู้จักที่เจอกันคือไม่มีจริง ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นตั้งแต่ 6 ปีแล้วที่พี่เนสนะคะ ได้ใช้แบรนด์ฮายองคุณผู้ชมค่ะใช้จนกลายเป็นพรีเซนเตอร์ วันนี้มารับรางวัลเห็นบอกว่ารางวัลนี้คือ 4 ปีซ้อนแล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว World Class Award นะคะ วันนี้ฮายองมารับเป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ ดีใจมากภูมิใจและก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแบรนด์ฮายองค่ะ
ถ้าพูดถึงแบรนด์เรื่องของแบบรักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำในท้องตลาดคือมีเยอะมากหันไปทางไหนก็อันนี้ใช้ดีอันนี้ฝ้าหาย แต่ว่าแบรนด์อันนี้นะคะฮายองนี่คือแตกต่างมาก แตกต่างตรงไหนพี่เนส
ใช่ แตกต่างตั้งแต่เนี่ยรู้สึกว่า 1 คือราคาเนี่ยเบามากๆจับต้องได้ และ 2 คือเชื่อไหมคะว่าแบรนด์ฮายองเนี่ยเรามีการคิดค้นโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากเกาหลีเลย
ค่ะ
รวมถึงนะคะเรามีการใส่โสมที่เป็นตัวพรีเมียมจากประเทศเกาหลีถึง 3 ชนิด โสมแดงโสมดำโสมขาว ซึ่งเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในท้องตลาดด้วย นอกจากนี้นะคะเรายังมีเพิ่มเป็นสเต็มเซลล์เมือกหอยทากนะคะ ที่จะไปช่วยเรื่องของริ้วรอยเนาะหรือว่าหลายๆคนที่รู้สึกว่าอยากให้หน้าชุ่มชื้นหน้าดูอิ่มดูฟูดูเด็กแล้วก็ดูเด้งนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือจุดเด่นของแบรนด์ฮายองค่ะ
แล้วบางคนที่โอเคไม่ออกแดดอาจจะไม่มีฝ้าแต่ว่าฝ้าขึ้นสายดื่มต่างๆนี่คือบำรุงได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คือหน้าเราเนี่ยอย่างที่บอกคือบางทีหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกหน้าโทรมเนาะหน้าหมองหรือว่าหน้าไม่กระจ่างใสตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแค่ใช้ 3 วันนะคะฝ้ากระเนี่ยจะค่อย ๆ จางลงเนาะแล้วก็เรื่องของความกระจ่างใสเนี่ย7 วันจะรู้เรื่องเลย เพียงแค่ทาเช้ากับก่อนนอนวันละนิดเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วปีใหม่แบบนี้ต้องมาพร้อมกับโปรพี่เนส
ค่ะ ใช่แล้ววันนี้นะคะโปรโมชั่นเนี่ยต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยใครที่เห็นแบรนด์ฮายองเนี่ยวันนี้เนี่ยขออนุญาตให้เป็น
ค่ะ
4 กระปุกแถมสบู่อีก 2 ก้อน 600 บาทพอ
โอ้โฮ
ส่งฟรีด้วยหารเฉลี่ยต่อชิ้นเนี่ยตกชิ้นละ
ค่ะ
100 วันละประมาณ 10 บาทเท่านั้นเอง
ค่ะสั่งซื้อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางนะคะออนไลน์เลยค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าหลาย ๆ ท่านที่ชมอยู่เนาะเยอะมากๆด้านล่างเนี่ยจะมีนะคะช่องทางออนไลน์ของเรานะคะซึ่งสะดวกแล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายรวมถึงโปรก็จะมีจำกัดด้วยดังนั้นอยากให้รีบค่ะ
อืม นี่แหละค่ะวันนี้ขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะพี่เนสขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณหมอเจิ้นสวัสดีค่ะ โอ้โห คุณหมอคะ เราเจอกันบ่อยมาก และทุกครั้งก็คือคุณหมอยังคงความแบบอ่อนเยาว์ผิวพรรณดีมากคุณผู้ชมดีจนผู้หญิงอย่างเรานี่อายเลยนะคะ หมอเจิ้นนี่นะคะก็คือเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ชะลอวัย แล้วก็เขาเรียกว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาอย่างยาวนานมาก จนวันนี้นะคะ เรียกว่าผลิตภัณฑ์ออกมาล่าสุดเลยก็คือ AC Plus ตัวที่หมายถืออยู่ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะคุณหมอ
ตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่เรียกว่าครบจบในตัวเดียวทั้งเรื่องฝ้ากระสิว
ยังไงคะ
แล้วก็ปัญหาความหมองต่างๆของผิวนะครับนะก็จะเป็นตัวที่รับบทจบ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยประกอบไปด้วยสารสกัดครบถ้วนถึง 18 ชนิดด้วยกัน
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอาหารเสริมตัวจบเลยครับ สามารถทานตัวนี้เป็นตัวหลักตัวเดียว แล้วก็ได้องค์ประกอบการแก้ไขปัญหาผิว แล้วก็จัดการทำให้ผิวสวยขึ้นแบบครบจบในกล่องเดียว
เห็นว่าเป็นคุณภาพจากญี่ปุ่นเหรอคะเจ๊แปทำไมอะคะทำไมเห็นเขาบอกคือญี่ปุ่นนี่คือยากมาก
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าการที่เราจะใช้สารสกัดที่มีคุณภาพอะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกแหล่งผลิตที่มีคุณภาพ และประเทศญี่ปุ่นเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีคุณภาพเรื่องของสารสกัดในกลุ่มนี้ด้วยครับ
ทำออกมาใช้ดีเห็นผลแล้วก็วันนี้มารับรางวัลเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของคุณหมอเจิ้นเองวันนี้รับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างกับรางวัลนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าดีใจแหละ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าความก้าวหน้านะครับที่พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสินค้าของแบรนด์ดร.เจิ้นเนี่ยก็ได้รับรางวัลทุกปีเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เราตั้งใจทุ่มเทพัฒนามาตลอดระยะเวลานะครับ
ค่ะ
ก็คว้ารางวัลอีกเช่นเคยนะก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มแล้วก็เป็นที่ภูมิใจมากๆครับ
ค่ะไหนๆวันนี้เจ้าของแบรนด์มาเองคุณหมอเจิ้นมาแล้วนะคะคุณหมอคะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆรายการไหมคะเพราะว่าปีมะเส็งปีนี้ทุกคนก็แบบอยากจะหน้าสวยหน้าใสไร้ฝ้ากันทุกคนคุณหมอ
มีแน่นอนครับก็เป็นเขาเรียกว่าโปรโมชั่นต้อนรับปีพศ
ค่ะ
2568 ละกันนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาติดตามโปรโมชั่น แล้วก็จะมีโปรโมชั่นที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงความสวย แล้วก็แก้ไขปัญหาฝ้ากระได้ง่ายมากขึ้นครับ
ค่ะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางหลักก็จะมีทาง Shopee นะครับนะ Dr. Jen Shop นะครับ แล้วก็ทาง TikTok เลยที่เป็นช่องทางหลักนะครับ
นี่ค่ะการันตีโดยเจ้าของแบรนด์ที่เป็นคุณหมอด้วยนะคะโอเคยินดีด้วยค่ะคุณหมอและขอบพระคุณมากค่ะ แสดงความยินดีอีกหนึ่งท่านค่ะกับนักธุรกิจไฟแรงของยายไหมนะคะที่ดำเนินธุรกิจนะคะภายใต้บริษัทศรีสุรีคูลิ่งหรือว่าแบรนด์ S Cool นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณเอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นธุรกิจที่ดำเนินมาอย่างยาวนานตลอดระยะเวลา 40 ปีเกี่ยวกับเรื่องของตู้แช่
ใช่
คุณเอกเป็นเจนที่ 2 แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะวันนี้มารับรางวัลครั้งแรกด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ
ค่ะตลอดระยะเวลา 40 ปีพอเราเป็นเจน 2เนี่ยค่ะพอมารับรางวัลมันมีการเปลี่ยนถ่ายมาเรากดดันไหม
ค่อนข้างกดดันครับแล้วก็รับความคาดหวังสูงจากผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจเราก็ทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
รางวัลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแต่รางวัลของผมนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลของทีมงานแล้วก็พันธมิตรทุกๆท่านที่ร่วมกันผลักดันให้มีความสำเร็จในวันนี้
S Brand เป็นธุรกิจเกี่ยวกับตู้แช่ของเราเป็นตู้แช่ลักษณะอะไรยังไงคะแบบไหน
ครับ เป็นตู้แช่ร้านอาหารตู้แช่เครื่องดื่มแล้วก็ตู้แช่เบเกอรี่
ค่ะ
ซึ่งเรามีขายใน dealer เกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ
เห็นว่ารับผลิต OEM ด้วยเหรอคะ
รับผลิต OEM ด้วยครับก็ทำให้กับหลายแบรนด์ในประเทศไทยนะฮะที่เราเห็นอยู่ก็จะมีของผมอยู่ในนั้นพอสมควร
อะไรที่คุณเอกคิดว่าเป็นเหตุผลที่ลูกค้าเลือกตู้แช่ของ S Cool ของเราอะคะ
คือเรื่องคุณภาพแล้วก็ความจริงใจกับลูกค้าความตรงไปตรงมาแล้วก็ความ
อืม อืม อา
มั่นคงในการทำงานของเรา
อืมค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะคนในประเทศใช่ไหมคะประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นลูกค้าของเราด้วย
ครับเรามีส่งออกในประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศแล้วก็อนาคตก็จะไปให้ครบทุกประเทศใน
ค่ะ
ภูมิภาคครับ
ค่ะถ้าสนใจก็คือติดต่อผ่านทางตัวแทนจำหน่าย
ได้ครับหรือว่าติดต่อช่องทางบริษัทใน Facebook ของเราได้ฮะศรีสุรีคูลิ่งจำกัดครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณเอกมีอะไรอยากจะฝากบอกให้กับนักธุรกิจหลายๆท่านที่ทำธุรกิจมาแล้วก็เปลี่ยนถ่ายมาเป็นเจนที่2เหมือนคุณเอกเองอย่างเงี้ยค่ะให้ยืนหยัดแล้วก็ทำจนประสบความสำเร็จแล้วก็มารับรางวัลแบบนี้เชิญค่ะ
ขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ทอดทิ้งลูกค้านะครับทำงานอย่างต่อเนื่องจริงใจใส่ใจก็เติบโตได้ครับไม่ว่าคู่แข่งจะลำบากยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
นี่แหละค่ะแสดงความยินดีและขอบพระคุณคุณเอกด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะยินดีด้วยค่ะ แสดงความยินดีนะคะกับแบรนด์ฮายองดรเจิ้นแล้วก็ S Cool มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่ให้เกียรติรายการ The People Show ของเราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจต้อนรับศักราชใหม่ประจำปี 2568 มากๆเลยนะคะและใหม่ก็เชื่ออย่างยิ่งว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยจะต้องเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เติบโตไปในทุกๆปีนั่นเองค่ะ